พี่เป้าฮะ เดี๋ยวผมกับเล็กไปโรงหนังนะ เพราะว่าเราติดต่อโรงหนังเขาไว้ที่จะเล่นคอนเสิร์ต พวกเรากลับไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวตามไป
ฮะเรากลับไปทำกับข้าวกันปะ
ไปดูประตูหน้าดิ นี่แหละที่เราจะติดต่อเจ้าของโรงเขาจัดคอนเสิร์ตสักรอบคิดว่ามีเงินกลับบ้านสบายๆ
เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะ
เฮ้ยสบายเรื่องนี้ไม่ต้องห่วง เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเป็นไงมาไงเนี่ยโอ้ยแบบไหนมานั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย เอา
มา ไปไงมาไงนี่นะฮะ
มาหาพี่เป้าเขาเขียวกับออสเขาก็มา
เนี่ย โอ้ดี
แล้วแกนี่เป็นไงนี่โม่มากวาดพื้นกวาดอะไรก็โรงหนังนี่ชีวิตมันทำไมตกต่ำป่านนี้โอ้
โอ้อย่างว่าแล้วคนเวลามันเข่าตาอัพมันก็ทำไปพอได้อยู่ได้กินปากท้องมันหิว ทำพอมีขี่ตอนเช้าแล้ว
ดูเลยรองเท้าก็ไม่ใส่
อยากรออยู่อยากมีใส่อยู่เวลาเหยียบน้ำเหยียบไหนมันก็เจ็บอยากได้แบบนี้จะคู่นะพอเหลือไหม
แบบนี้
เออ
น้าหมูทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมพวกเราว่าจะมาติดต่อโรงหนังจัดงานคอนเสิร์ตกันสักรอบหนึ่ง
แล้วไอ้คอนเสิร์ตที่ว่านี่แกจะทำกันยังไง
แล้วนี่แหละเราขายบัตรถูกๆสัก5 บาทคิดว่าคงพอจะมีคนดูอ่ะ พี่เป้าก็อยู่ที่นี่แล้วเราก็พร้อมกันแล้ว แต่อยากให้น้าหมูช่วยพูดกับผู้จัดการเขาดูที่ว่าเขาจะยอมเราไหมเป็นไปได้ไหม
ฉันว่าไม่ยากหรอกว่ะเฮ้ยเพราะว่าแกเป็นคนใจดีอยู่
นั่นก็ได้รองเท้าด้วย
เขาท่า
งั้นน้าหมูรีบไปติดต่อผู้จัดการเลยนะ คืนนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันประชุมกันจะได้เตรียมแผนโฆษณาเลย
มาแล้ว วงดนตรีอันตราย คอนเสิร์ตอันตรายมาถึงบ้านเองแล้ว พร้อมในพี่น้องบ้านเราอย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสคืนนี้เด้อไปดูคอนเสิร์ตกันเด้อสามล้อก็ดูได้เด็กน้อยก็ดูได้คนเฒ่าก็ดูได้ แบ่งกันไปดูของกระตังกันไปดูคอนเสิร์ตอันตรายไม่ต้องมาทำยิ้มอย่างเดียวต้องไปดูนะ ยิ้มแล้วไม่ไปดูไม่ได้เสียเงินหรือไม่ก็ฝันไล่ คอนเสิร์ตอันตรายมาแล้วมาบ้านเราแล้วที่โรงหนังกระโทกโชคชัยในค่ำของคืนวันนี้กระโทกโชคชัยก็อันเดียวกันนั่นแหละเรียกกระโทกก็ได้โชคชัยก็ได้ มีโรงหนังอยู่โรงเดียวคอนเสิร์ตอันตรายพบกับคาราบาว
เขา มาจากที่ใด ไรคนสนใจ ไม่มีใครถาม แต่เช้าเหงื่อน้องท่วมหน้า ลมไหลกายา อ่อนล้าโรยแรง อี
สานบ้านเขามันแล้งดินแตกระแหงผู้คนประสานสาดเซ เขา ผู้พเนจรไม่มีมุงหมอนพักผ่อนกายา สืบเท้าเดินก้าวย่ำมา จุดหมายข้างหน้า มุ่งหางานทำแดนกรุง ผู้คนล้นหลามกลายเป็นคำถามที่ไหนจะมีงานทำ คนอุดรหนองคายกาฬสินธุ์สุรินทร์และศรีสะเกษสุดเขตสุดแคว้นแดนที่ราบสูงสู่กรุง มุ่งมาด้วยความลำเค็ญ ได้รู้ได้เห็นได้เป็นคนนิรนาม งานหนักงานเหนื่อยงานนานไม่เป็นคนเกียจคร้านทำได้ก็ทำเอางานเหล็กงานหินงานทรายงานปูนงานไม้ทำได้ก็ทำเอางานดีเงินดีงานเบา งานดีเงินดีงานเบาใครจะจ้างพวกเขาคนนี้ระนามงานหนักงานเหนื่อยงานนานไม่เป็นคนเกียจคร้านทำได้ก็ทำเอางานเหล็กงานหินงานทรายงานปูนงานไม้ทำได้ก็ทำเอางานดีเงินดีงานเบา งานดีเงินดีงานเบาใครจะจ้างพวกเขาคนนี้ระนาม อุบลอุดรหนองคายกาฬสินธุ์สุรินทร์และศรีสะเกษสุดเขตสุดแดนแดนที่ราบสูงสู่กรุงมุ่งมาด้วยความลำเค็ญได้รู้ได้เห็นได้เป็น คนนิรันดร์
ก็ <coughs> คือจะต้องขอขอบคุณ พี่น้องบ้านเองทุกคน ที่มาให้กำลังใจมาดูกันตั้ง7 คน <laughs> คือจะต้องหัวเราะทั้งน้ำตาเลยเนาะ ก็พวกฉันจะเลิกแล้วล่ะ กลับบ้านกันซะเด้อให้สบายดีทุกคนฮิว
พวกนายก็เล่นกันดีนี่ว่าหมู แต่การโฆษณาผิดลักไปหน่อยนะ คอนเสิร์ตอันตราย ใครเขาได้ยินกันทั่วเมืองเขาก็กลัวกัน จะมีใครกล้ามาดูล่ะ เออแล้วรอบนี้เก็บได้เท่าไหร่ล่ะ
ก็ได้มา35 บาทแล้วคิดว่าเรื่องค่าโรงผมจะให้เท่านี้ก่อนครับ
ไม่ต้องไม่ต้องพวกนายเอาไว้กินข้าวด้วยกันก็แล้วกันนะ
ก็ขอบคุณเฮียแล้วเนาะไม่รู้จะว่าไงแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไปแล้วนะ
เออเออเออไม่เป็นไร